ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยครับผมเราเนี่ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของนี้ที่ผมมามาตามหากันนั่นคือชายคริสต์มาส Tree Hat นะผมหรือหมวกคริสต์มาสอันนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ออกไปเพียงแค่ สามพัน ชิ้นเท่านั้นนะครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map ชาย X Carana Wonderland นะครับผมซึ่งหน้าตา map กับ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest ของเราวันนี้นะเพื่อนเขาให้เราผมวิ่งมาตรงนี้นะเสร็จแล้วนะครับผมเขาเนี่ยจะให้เราตามหาของสามสิ่งนะเพื่อนแล้วก็ใส่ของสามสิ่งนี้เนี่ยมากดรับของกับเขาตรงนี้นะเพื่อนโดยของสามสิ่งอันนี้ครับเราต้องมีตั๋วทางด้านขวามือของเพื่อนก่อนนะครับผมซึ่งตั๋วอันนี้นะครับเราสามารถหาได้ทั่วไปจากใน map เลยนั้นเพื่อนนี่นะครับวิ่งเก็บอย่างนี้ได้เลยนะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผมถ้าเป็นตั๋วสีขาวอย่างนี้นะมันจะอยู่ที่หนึ่งตั๋วต่อหนึ่งแต้มนะเพื่อนแล้วก็ถ้าเป็นตั๋วสีทองนะครับผมเขาจะอยู่ที่หนึ่งตั๋วต่อห้าหรือต่อสามนี่แหละอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนเพราะนานๆมันเจอทีนะผมก็ไม่ค่อยได้สังเกตนะผมส่วนใครที่แบบมีตั๋วเยอะแล้วเนี่ยอันนี้เพื่อนสามารถวิ่งมาตามผมได้เลยนะผมผมแนะนำนะเพื่อนวิ่งไปเปิดตั๋วตรงนู้นอย่างเดียวนะเพื่อนเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปนะอย่ามาเปิดตั๋วพวกนี้นะเหมือนผมที่โง่มาเปิดตรงนี้นะเพื่อนแล้วผมบอกเลยโอ้โหเพื่อนๆดูเปอร์เซ็นต์เสื้อผ้านะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะผมผมพลาดมาเปิดตรงนี้ประมาณ สามสี่ร้อย ตั๋วนั้นเพื่อนไม่ได้ของสักชิ้นเดียวนั้นเพื่อนอ่ะผมแนะนำนะผมใครที่มีตั๋วเยอะแล้วเนี่ยให้เพื่อนวิ่งมาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมเปอร์เซ็นต์ของเขาก็จะขึ้นบอกนะเพื่อนซึ่งหมวกกับเสื้อนะครับเราสามารถได้จากตู้นี้นะแล้วผมบอกเลยว่าแพงหน่อยนะผมแต่รับรองว่าได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าแน่นอนนะผมเห็นนะเห็นเปอร์เซ็นต์ไหมเพื่อนอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะผมของสองอย่างนี้นะแต่เราจะใช้ตั๋วเปิดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเพื่อนซึ่งผมมองว่ามันก็มีโอกาสเยอะกว่าที่เราจะได้ไปของกากๆพวกนั้นนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูแล้วกันนะผมว่าของกากๆที่ผมวางว่าหน้าตาเป็นไงนะผมเพราะผมก็พลาดไปเปิดเหมือนกันนะเพื่อนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเศร้า อ่ะนี่นะครับของกากๆที่ผมบอกเพื่อนๆนะซึ่งของอันนี้นะผมก็มาเปิดตู้นี้นะไอ้หมวกเนี่ยตอนแรกผมไม่รู้ใช่ไหมว่าไอ้ตู้ข้างใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นั้นเพื่อนแล้วผมก็มาหมุนตู้นี้จนได้หมวกนั้นเพื่อนผมหมดไปเกือบประมาณห้าร้อยตัวนะครับผมเล่นแบบนี้เนี่ยเกือบชั่วโมงนะเพื่อนกับของชิ้นเดียวนะผมย้ำนะผมเกือบชั่วโมงนะผมได้แค่หมวกชิ้นเดียวนั้นเพื่อนแต่ตู้นั้นนะครับไอ้ตู้นั้นเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองชิ้นนะเพื่อนก็คือหมวกกับเสื้อนะครับแต่ของเนี่ยที่เขาให้เราหาเนี่ยมันทั้งหมดสามชิ้นใช่ไหมเพื่อนอันนี้เพื่อนๆก็ต้องมาหากางเกงที่ตู้นี้เหมือนกันนะครับผมซึ่งกางเกงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ยากมากนะเพื่อนก็คือกางเกงสีชมพูนี้นะเห็นไหมกางเกงสีชมพูนี้นะครับมีเปอร์เซ็นต์ออกถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเพื่อนซึ่งเพื่อนๆสามารถมาหมุนตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมโดยใช้สามสิบตัวนะอ่ะพอเพื่อนคนไหนที่เก็บจนครบสามชิ้นนั้นเพื่อนให้เพื่อนๆทำการใส่ชุดนะครับผมซึ่งชุดเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดทางด้านซ้ายมือที่เป็นรูปไม้แขวนเสื้อได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะผมอ่ะเพื่อนก็ใส่ดูนะมีทั้งหมดสามอันใช่ไหมเพื่อนก็กดได้เลยนะผมสามอันผมก็จะใส่อย่างนี้นะแล้วกดสวมใส่นะครับส่วนอย่างต่อมานะเมื่อส่วนเสื้อนะครับส่วนเสื้อเขาจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนรูปนี้นะนี่ครับเสร็จแล้วให้เพื่อนกดใส่ได้เลยนะผมมาเหมือนเดิมนะครับแล้วหลังจากนั้นกางเกงก็ให้เพื่อนทำเหมือนกันนั้นเพื่อนกางเกงขายาวอ่ะตรงนี้นะครับก็กดใส่อย่างนี้นะเพื่อนแล้วหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนวิ่งไปกดเคลมของตรงจุดเริ่มต้นได้เลยนะครับผมอ่ะของที่แรกเขาจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือนะผมที่เขาได้เขียนว่า ยู จี ซี นะอันนี้นะครับของเขาหมดแล้วนั้นเพื่อนไม่ได้แปลว่าหมดเลยนะครับอันนี้ของเขารอเติมสต็อกนั้นเพื่อนก็ต้องรอนะครับอีกสิบเอ็ดชั่วโมงนะผมตอนนี้เนี่ยผมอัดคลิปประมาณเจ็ดโมงครึ่งนั้นเพื่อนก็ประมาณเที่ยงคืนพอดีของวันนี้นั้นเพื่อนน่าจะเพิ่มมาให้สัก สองพัน สต็อกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมประมาณนี้นะ สองพัน สต็อกและเดี๋ยวผมมีภาพให้เพื่อนดูนะผมว่าตอนที่ผมไปรับเสื้อน่ะหน้าตามันจะเป็นยังไงผมเพราะอันนี้ผมก็มารับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเพื่อน อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนสำหรับของฟรีง่ายชิ้นนี้นะครับผมซึ่งเพื่อนๆไหนที่มีคำถามยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า